โหเรียกว่าเป็นไอดอลของคนทั่วโลกดีกว่าพี่ด็อกขามี follower ติดตามหลายสิบล้านคนมากๆ แล้วก็ขยับตัวอะไรก็เป็นข่าวเป็นกระแสนะคะ เรียกว่ามาแรงแล้วก็เป็นต้นแบบที่ดีให้กับเยาวชนทั่วโลกจริง ๆนะคะ น้องติดภารกิจมาไม่ได้
ครับผมนะ
ให้พี่ชีเป็นตัวแทนรับรางวัลนี้นะคะ
ครับ
สวัสดีค่ะ เพิ่งประกาศไปอย่างเป็นทางการเมื่อช่วงค่ำวันนี้เองนะคะสำหรับงาน Thailand Master Youth 2020 ถึง 2021 ครั้งที่ 3 ของชมรมสร้างสรรค์พัฒนาเด็กแล้วก็เยาวชนแห่งประเทศไทยค่ะ ซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยเพื่อนๆน่าจะมีทราบกันไปบ้างแล้วนะคะ ว่าน้องลิซ่า LALISA มโนบาลของพวกเราได้รับรางวัลเยาวชนต้นแบบในสาขาผู้สร้างแรงบันดาลใจให้กับเยาวชนชาวไทย ซึ่งแอดมินบอกเลยว่าเหมาะสมมากนะคะ เหมาะสมมากถึงมากที่สุด เพราะว่าเอาจริงๆเนี่ยน้องไม่ได้เป็นแค่แรงบันดาลใจนะคะ ให้กับเยาวชนชาวไทยเท่านั้น แต่ว่ายังเป็นแรงบันดาลใจนะคะ ให้กับคนไทยแล้วก็เยาวชนทั่วโลกอีกด้วย ซึ่งภายในงานนี้นะคะ อย่างที่ทุกท่านทราบกันดีนะ ว่าน้องไม่สามารถเดินทางมาร่วมงานรับรางวัลได้ แต่ว่ามีผู้มารับรางวัลนี้แทนน้องไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ซึ่งศิลปินอีกคนหนึ่งที่ได้รับรางวัลในสาขานี้อีกเช่นเดียวกัน ก็คือน้อง BAMBAM กันพี่มุก ซึ่งก็ไม่สามารถมารับรางวัลนี้ได้เช่นเดียวกันค่ะ แต่ว่าพี่ชายน้อง BAMBAM ก็ได้มารับรางวัลนี้แทนน้อง BAMBAM ไปเรียบร้อยแล้วนะยังไงแอดมินก็ขอแสดงความยินดีนะคะ กับศิลปินทั้งสองท่านเลย ก็คือน้องลิซ่าแล้วก็น้อง BAMBAM ที่เป็นเยาวชนต้นแบบนะคะ แล้วก็เป็นผู้สร้างแรงบันดาลใจให้กับใครอีกหลายๆคน ยังไงคลิปนี้แอดก็ขอเอารางวัลดีๆค่ะ มาฝากให้ทุกคนรับชมกันไว้ เพียงเท่านี้ค่ะ